สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้ายไม้สัก งานเคลือบสีมะเกลือนะครับ เป็นด้ามสั้นต่อท้ายพับนะครับ ใส่ชุดยิงโมเดล CBC นะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่นะครับ พร้อมแกะลายหน้าหลัง ตัวนี้ลูกค้ารับเป็นท้ายพับแบบจับรางนะครับ เดี๋ยวลูกค้าไปใส่ท้ายพับเองนะครับ ทางเราก็ใส่รางปิดท้ายไปให้นะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.